จุงไก่แม่แซนไซนะคะที่มาพบกับเนียงนะคะ มู๋กวางชะนีขายฟอร์ดค่ะ วันนี้ นี่เลย แปลกๆใช่ไหมคะ ชุดแต่งนี้ใช่เลยค่ะ เป็นชุดแต่งใหม่ ซึ่งคุณลูกค้า request มาแต่งกับ ตัว Ranger Open Cab ของ XLS เรานะคะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าเป็นชุดแต่งอะไรนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ คันนี้นะคะ แต่งด้วยชุดแต่ง F150 Body Kit นะคะ คือจะเป็นการนำรถมาขึ้นรูปตัวทรงของ F150 แบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะโป่งรถกระจังหน้าไฟหน้าก็คือจะเป็นในชุดของ F150 นะคะ ในส่วนของสกู๊ปด้านบนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะเป็นแนวอเมริกัน ไปต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะล้อแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นล้อแม็กของ Post Tire นะคะ ซึ่งเป็นแม็กที่นำเข้าจากอเมริกานะคะ จะเป็นการ pre-order เข้ามานะคะ ชิ้นงานต่อชิ้นงานเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ ไม่พอค่ะ ในชุดช่วงล่างนะคะ ก็จัดเป็นชุดโช้ค Profender นะคะ OEM 2.5 นะคะ มาพร้อมกับกันแคร้งด้วยนะคะ อันนี้กันแคร้งอันนี้จะเป็นตัว option นะคะ ที่ทำขึ้นมาใหม่ ไปต่อกันที่ด้านข้างอีกชิ้นหนึ่งค่ะ กระจกค่ะ นี่ก็จะเป็นกระจก ของรุ่นนี้นะคะ จะมีบานส่องแบบนี้นะคะสอง มีด้านบนด้านล่าง rack หลังคานะคะ อันนี้ก็จะเป็น rack หลังคาแบบ custom นะคะ ซึ่งจะเป็นการออกแบบเพื่อมา ให้เข้ากับทรงรถและตัว body รถนะคะ แล้วก็จะมีไฟบาร์มาให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ ต่อกันที่ส่วนของ roll bar ค่ะ roll bar นี้จะเป็น roll bar ของ option นะคะ เป็น option ที่เป็น performance จะเป็นลักษณะแบบนี้มาพร้อมกับ ไฟด้านหลังนะคะ 4 ดวงนะคะ ใหญ่ๆ ในส่วนของกันชนด้านท้ายค่ะ กันชนด้านท้ายก็จะเป็นกันชนของ option นะคะ มาพร้อมกับปากนกแก้วนะคะ เพื่อให้คุณลูกค้า ไป adventure ได้เลยค่ะ ด้านท้ายในส่วนของ body kit ก็จะออกแบบมาลักษณะนี้นะคะ มาพร้อมไฟท้าย และก็ฝาปิดท้ายแบบนี้ ไปชมกันรอบคันเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชุดแต่งคันนี้ เกือบเท่าราคารถแล้วค่ะ ก็ครึ่งๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะมาพบกับกวางได้เลยนะคะ ที่ฟอร์ดกัลปพฤกษ์หรือโทรมาหากวางได้ที่ 099-6698534 ส่วนวันนี้ขอตัวลาค่ะ บ๊ายบาย